ส้มตำอร่อยอร่อยจ้า ตำไทยไข่เจียวหมูยอจ้า อร่อยอร่อย แซ่บๆจ้า น่ากินมากเลยทุกคน กินส้มตำอร่อยๆกันนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหลไหมคะ น่ากินมาก อร่อยๆไปด้วยกันนะคะ ตำไทย ตักให้พ่อกับแม่ด้วยเถอะลูก ผักสดๆอร่อยมาก